ไปวัดไปวา วันนี้น้องสโหนพาไปกราบหลวงพ่อมาก สักการะหลวงพ่อโต วัดบางเพลิง ตำบลบางเพลิง อำเภอบางปะหัน จังหวัดพระนครศรีอยุธยากันค่ะ วัดแห่งนี้หลายๆท่านจะมาทำบุญวันเกิดกันที่วัดแห่งนี้ค่ะ ในอดีตชุมชนแห่งนี้จะสร้างที่พักพิง เป็นเพิง เป็นที่พักอาศัยชั่วคราว เพื่อประกอบอาชีพในการจับปลาและกลางคืน มีการจุดคบเพลิง เพื่อเป็นแสงสว่างจึงเรียกหมู่บ้านแห่งนี้ว่า บ้านบางเพลิง วัดบางเพลิงสร้างขึ้นเมื่อปีพ.ศ. 2310 และได้พระราชทานวิสุงคามสีมาเมื่อพ.ศ. 2313 เดิมชื่อวัดจำปาทอง วัดแห่งนี้มีพระประธานในอุโบสถนามว่าหลวงพ่อโต ขนาดหน้าตักกว้าง 4 ศอก 9 นิ้ว เป็นพระพุทธรูปปูนปั้นปิดทอง ชาวบ้านในชุมชนให้ความเคารพนับถือกันเป็นอย่างมากค่ะ วัดแห่งนี้ยังมีรูปปั้นหลวงพ่อมาก อดีตเจ้าอาวาสวัดบางเพลิง ชาวบ้านในอำเภอบางปะหันต่างให้ความเคารพนับถือท่านกันเป็นอย่างมาก ปัจจุบันพระอธิการบุญธรรม อาภัสโล เป็นเจ้าอาวาสวัดบางเพลิงค่ะ